วิปริตไปเกือบหมดแล้ว ซึ่งผู้คนมักจะติดเชื้อยิ้มวิปริตมาจากคนขายไอศครีมยิ้มวิปริตกับตำรวจยิ้มวิปริตซะส่วนใหญ่ แถมตอนนี้ก็มีรายงานผู้คนสูญหายเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม และเมื่อไม่นานมานี้พวกเขาได้ยินข่าวลือเพิ่มมาว่า มีเด็กยิ้มวิปริตออกอาละวาดหลอกผู้คนให้เข้าไปเล่นในสนามเด็กเล่น แล้วแกล้งขอความช่วยเหลือเรื่องต่างๆ และเมื่อเหยื่อที่เล็งไว้ติดกับดักเด็กยิ้มวิปริตก็จะแพร่เชื้อใส่ให้เหยื่อคนนั้นกลายมาเป็นพวกเดียวกัน พวกเขาพอรู้ข่าวนี้เลยตั้งใจจะออกตาม อยู่ก็เพราะพวกเขาได้ยินข่าวลือใหม่มาว่า ตอนนี้กลุ่มคนยิ้มวิปริตมันกระจายแพร่เชื้อใส่คนทั้งเมือง จนคนในเมืองนี้เกินครึ่งติดเชื้อยิ้มวิปริตไปเกือบหมดแล้ว ซึ่งผู้คนมักจะติดเชื้อยิ้มวิปริตมาจาก